คุกเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยมาก่อนเนี่ยจะไม่ติดนะครับก็รัฐมนตรีหลายคนก็ติดคุกเพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วเขาไม่ได้บอกว่านายกที่มาจากทหารจะไม่ติดคุกนะครับเดี๋ยวดูมติครม.วันอังคารนี้ว่า มติครม.จะดึงดันที่จะต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือเปล่าทั้งทั้งที่ รัฐมนตรีภูมิใจไทยเจ็ดคนยังไงก็คัดค้านอยู่แล้วนะครับ แต่รัฐมนตรีทั้งเจ็ดคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ดำเนินคดีนะครับขออนุญาตในการดำเนินคดี กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐมนตรีทุกคนที่เกี่ยวข้องนะฮะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ไอ้มะรืนนะฮะน่าจะวันมะรืนนะวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ย ประมาณสักวันจันทร์ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ย ผมจะไปบันทึกประจำวัน ในแจ้งในการแจ้งความ แจ้งบันทึกประจำวันให้ทางกองปราบรับทราบว่าผมเตรียมจะดำเนินคดีกับนายกแล้วก็รัฐมนตรีทุกคนที่ กำลังจะต่อสัมปทานเป็นไปตามเงื่อนไขเดิมที่ไม่ได้เปลี่ยนเงื่อนไขนะครับโดยที่ก่อนหมดสัมปทานถึงแปดปีต่อล่วงหน้าอีกสามสิบปีโดยที่ค่ารถไฟเนี่ยยังประมาณหกสิบห้าบาทเป็น
ตรงนี้
ท่านพิเชษฐ์ได้คุยกับทางหัวหน้าพรรคของพรรคพลังประชารัฐแล้ว
ไม่เห็นนะไม่ต้องแม้แต่มาวันนี้ไม่มีคำถามว่า ต้องขออนุญาตหัวหน้าพรรคป่ะเอาคนมาทำความดีไม่ได้ทำความชั่วต้องขออนุญาตทำไม ถ้าทำความชั่วขออนุญาตเข้าอนุญาตให้ไหม ไม่ต้องถ้าทำความดีไม่ต้องขออนุญาต
เรื่องของการโหวตในสภาค่ะ เราจะยึดแนวทางของทางกลุ่มสิบหกหรือของทางวิป
ก็ต้องดูต้องใช้ดุลยพินิจไปตีความกันบอกเอาไอ้กลุ่มสิบหกมีสิบหกคนมีใครมีใครบ้างไอ้ที่คุยกันวันนั้นน่ะมันมากกว่าสิบหกคน เพราะนั้นใครจะถอนไม่ถอนไม่สำคัญอยู่ภารกิจของเรามีหลักๆอยู่เกือบสิบคนอยู่แล้ว
ตอนนี้มันมีคนที่เข้าร่วมประมาณกี่คนได้
มาแล้วมาแล้วต่อให้ลงมาเลย
ตอนนี้ยืนยันประมาณสิบคนนะ
เกินสิบ
ในใบรัฐบาลถ้าทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติประชาชนเนี่ยผมยกมือสนับสนุนอยู่แล้วแล้วช่วยประชาสัมพันธ์อีกด้วย แต่ถ้าตรงไหนไม่ถูกต้องเนี่ย หลายๆเรื่องเนี่ยนี่ประเด็นนี่มี การตื่นตัวขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะท่านรัฐบาลก็มีการตรวจสอบข่าวว่ามันจะทำอะไรกัน ก็วันอังคารถ้ารัฐบาลยังจะดื้อดึงเอาเรื่องของ สีเขียวเข้าครม.ผมก็คุณบังเกตขออนุญาตทางกรมว่าผมจะเดินดำเนินคดีนะ
ในอนาคตในสมาชิกกลุ่ม สิบหก ค่ะ อาจจะมีการรวมตัวกันตั้งพรรคการเมืองเป็นพรรค
อันนั้นเรื่องในอนาคตนั่นเรื่องในอนาคต
สองสัปดาห์แล้วนะครับที่เราเจอเหตุการณ์ที่พรรคฝ่ายค้านซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วก็ชนะมาประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับผมพูดอย่างนี้ผู้ชมก็เริ่มแซวว่าจำได้แล้วว่าผมจะพูดอะไรนะครับแต่ว่าต้องย้ำความจริงอย่างนี้ไปนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ล่าสุดก็คือทิศทางของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคฝ่ายค้านยืนยันชัดเจนแล้วว่าจะใช้ยุทธศาสตร์ในการล่มสภาเพื่อประจานให้ประชาชนเห็นถึงความสันหลังยาวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะนำไปสู่การยุบสภาหรือไม่ก็เป็นการลาออกของรัฐบาลได้นะครับในรอบ สองสาม วันนี้ key man ของพรรคเพื่อไทยหรือว่า key man หรือคนสำคัญทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยออกมาย้ำประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องนะครับพูดง่ายๆคือ ความเชื่อนะครับว่าสภาจะล่มและเมื่อสภาล่มนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องรีบออกก่อนที่จะเกิดความวุ่นวายมากไปกว่านี้พฤษภาถึงสิงหาคมเป็นเดือนอันตรายนะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็พูดไว้ว่าพฤษภาประยุทธ์ไม่ไหวแน่ต้องออกนะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อวานก็พูดไว้เหมือนกันว่าเมษาประยุทธ์เข้าเขตสังหารนะครับหรือว่าล่าสุดเองนะครับคุณสุทินคลังแสงนะครับรุ่นใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะครับประธานวิปฝ่ายค้านก็ออกมาบอกนะครับว่าสถานการณ์สภาล่มที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำซากนั้นรัฐบาล เข้าขั้นพูดคุยกันเองไม่ได้แล้วระดับความเป็นเอกภาพของรัฐบาลแย่มากนะครับ มีการถามถึงว่าการที่พลเอกประยุทธ์ขอให้ ช่วยรักษาองค์ประชุมสภาเป็นสัญญาณว่าการเป็นรัฐบาลนั้นใกล้สิ้นสุดหรือเปล่าคุณสุทินก็บอกว่าสามารถคิดได้นะครับรัฐบาลอ่อนแอลงความเข้มแข็งน้อยลงพลเอกประยุทธ์เข้าสู่ภาวะของการเหมือนกับอยู่แบบวันต่อวันนะครับแล้วก็มีการประเมินว่าช่วงที่อันตรายสุดของพลเอกประยุทธ์คือพฤษภาถึงสิงหาคมนั่นก็คือการประเมินของคุณสุทินคลังแสงนะครับซึ่งต้องจับตามองกันต่อไปว่าระเบิดลูกแรกนะครับที่จะตามมาหลังจากยุทธการล่มสภาเพื่อกดดันประยุทธ์ลาออกนะครับการอภิปรายไม่ลงมติมาตราหนึ่งห้าสองนั้นจะสามารถเขย่ารัฐบาลได้มากขนาดไหนคนของเพื่อไทยจะขึ้นอภิปรายสามสิบรวมกับฝ่ายค้านอีกสี่สิบห้านะครับมีการตอบคำถามว่ารัฐบาลวางแผนว่าจะนับองค์ประชุมสภาในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ซึ่งไม่แน่ใจว่านี่เป็นข่าวที่มีจริงๆหรือว่าเป็นข่าวที่ฝ่ายการเมืองฝั่งรัฐบาลปั่นเพื่อกดดันกันไม่แน่ใจนะครับข่าวนี้แต่ว่าคุณสุทินบอกว่าถ้ารัฐบาลกล้าขอนับองค์ประชุมก็จะเป็นการประจานตัวเองเพราะว่าฝ่ายค้านจะอยู่ครบแต่รัฐบาลอยู่ไม่ครบนะครับแล้วก็ย้ำกับรัฐบาลไปว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ทำให้สภาล่มนั้นรัฐบาลอาจจะมีปัญหาเองว่ารัฐบาลมีพฤติกรรมซึ่งขัดขวางการทำงานของรัฐธรรมนูญดังนั้นหากท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะครับภาพของการอภิปรายที่กำลังจะถึงหรือว่าหลังจากนี้ไปนั้นเราน่าจะเจอยุทธการล่มสภาอย่างเข้มข้นดุเดือดนะครับและเป็นยุทธการที่ฝ่ายค้านนะครับเชื่อว่าจะนำไปสู่การกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งหรือยุบสภาได้นะครับแต่ก็แน่นอนอีกเช่นเดียวกันว่ายุทธการนี้ก็จะมีเส้นตายนะครับอยู่ที่การเปิดประชุมสภานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่สมัยประชุมคราวนี้จบสิ้นลงนั้นยุทธการนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไประงับไปเพราะว่าเมื่อไม่มีสภาเปิดก็ไม่มีโอกาสที่จะล่มสภาได้ต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาลเข้าขั้นเพลียงพล้ำนะครับแล้วก็ไม่สามารถควบคุมเกมในสภาได้แต่อย่างใดแต่ว่าอาจจะต้องประเมินอีกนิดนึงว่าเกมของรัฐบาลจะตอบโต้นะครับฝ่ายค้านจะทำอย่างไรการใช้ความสับสนอลหม่านทางอารมณ์ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าคนมีอารมณ์บางกลุ่มเห็นว่า เหตุการณ์สภาล่มนั้นมาจากความสันหลังยาวของสสนะครับต้องยอมรับความจริงว่ามีคนคิดแบบนี้ซึ่งก็ต้องย้ำต่อไปอีกว่าเอ่อเหตุการณ์สสสันหลังยาวจนขาดประชุมกับเหตุการณ์ที่สสให้นับองค์ประชุมแล้วสภาล่มเป็นคนละเรื่องกันนะครับการขาดประชุมนะครับคือสสสันหลังยาวแต่เหตุการณ์สภาล่มรอบนี้คือเหตุการณ์ที่ฝ่ายค้านนั้นเห็นว่ารัฐบาลสันหลังยาวไม่เข้าประชุมฝ่ายค้านก็เลยมีการให้นับองค์ประชุมจนเกิดปรากฏการณ์สภาล่มนะครับอันนี้คือคำอธิบายตามข้อเท็จจริงแต่ว่าแน่นอนว่าในแง่อารมณ์ของคนคนจำนวนหนึ่งก็จะรู้สึกว่าทำไมเกิดเหตุการณ์สภาล่มซ้ำซากและนี่ก็อาจจะเป็นเกมที่ฝั่งรัฐบาลใช้ในการบี้ให้ฝ่ายค้านหยุดยุทธการสภาล่มนะครับถ้าท่านผู้ชมดูนินิด้าโพลที่ออกมาวันนี้น่าสนใจนะครับว่าถามความเห็นประชาชนว่าเหตุการณ์สภาล่มใครต้องรับผิดชอบมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งเป็นสสฝ่ายรัฐบาล สี่สิบสามจุดสี่สี่ อันดับสองคือรัฐบาล สี่สิบสองจุดสามเจ็ด อันดับสามคือสสฝ่ายค้านนั่นคือ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ อันดับสี่คือพลเอกประยุทธ์ สามสิบสองจุดหกศูนย์ ซึ่งถ้าดูตามโพลแบบนี้ฝ่ายค้านก็ยังคงมีแต้มต่อนะครับในการล่มสภาอยู่สังคมยังเกลียดพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วก็มองว่าเหตุการณ์สภาล่มเนี่ยต้นเหตุเกิดจากสสฝ่ายรัฐบาลนะครับเกิดจากรัฐบาลหรือเกิดจากพลเอกประยุทธ์เองความเคลื่อนไหวพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงนะครับกำลังจะเกิดอภิปรายแล้วเนี่ยมีท่าทียังไงบ้างต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีท่าทีอะไรที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกรักนะครับหรือว่าพอใจในการทำหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์เลยนะครับข่าวข่าวของผู้นำประเทศในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ยังคงเป็นข่าวเชิงลบอย่างต่อเนื่องคำว่าข่าวเชิงลบไม่ได้แปลว่าพลเอกประยุทธ์ทำผิดทุกกรณีนะครับแต่ข่าวเชิงลบนั้นเป็นข่าวซึ่งเมื่อประชาชนได้ฟังแล้วไม่พอใจรัฐบาลผิดหรือถูกไปว่ากันตัวอย่างเช่นข่าวหนึ่งที่มีการพูดกันก็คือข่าวเรื่องการระบาดของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันนี้เป็นวันที่ผู้ติดเชื้อทะลุเกิน หนึ่งหมื่น นะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้วและตัวเลขผู้ติดเชื้อในระบบตรวจปกติกับแบบ เอ ที เค รวมกันตอนนี้เข้าสู่หลัก สองหมื่นห้าพัน ต่อวันแล้วแต่ว่าดันมีการแสดงความเห็นของหมออุดมซึ่งต้องย้ำว่าเป็นความเห็นของหมออุดมนะครับในสบคว่าอาจจะมีการถอดเรื่องการดูแลผู้ติดเชื้อจากยูเซปคำว่ายูเซปเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไปเข้าใจว่าหมายถึงบัตรทองไม่ใช่นะครับคำว่าถอดผู้ติดเชื้อโควิดการดูแลออกจากยูเซปคือการบริการทางการแพทย์แบบฉุกเฉินแต่ถอดไม่ได้แปลว่าตัดสิทธิ์อย่างถาวรนะครับแปลว่าให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ตามสิทธิปกติของตัวเองนั่นคือชื่อบัตรทองอยู่ที่ไหนก็เข้าที่นั่นถ้าเป็นข้าราชการก็ใช้สิทธิข้าราชการถ้าเป็นสิทธิของประกันสังคมก็ใช้ประกันสังคมการรักษาพยาบาลมีสิทธิตามเดิมอย่างครบถ้วนยกเว้นแต่เดิมนั้นอยากเข้าที่ไหนก็เข้าได้อันนั้นคือส่วนของยูเซปไม่ใช่อย่างนั้นต่อไปอีกแล้วแต่ว่าในแง่การสื่อสารนั้นคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคำว่ารัฐบาลหรือว่าสบค ให้ยกเลิกการดูแลผู้ป่วยตัดสิทธิ์ยูเซปหมายถึงการตัดสิทธิ์บัตรทองซึ่งไม่ใช่นะครับสิทธิบัตรทองไม่มีการตัดทิ้งสปสชเลขาคนใหม่คุณหมอจเด็ดยืนยันว่าการใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาโควิดเป็นไปอย่างเดิมทุกประการแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลถูกโจมตีค่อนข้างมากนะครับหรือแม้กระทั่งล่าสุดนะครับจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ คุณธนกร ทำให้พลเอกประยุทธ์ถูกโจมตีหรือเปล่าไม่ทราบนั่นก็คือบอกมาแถลงว่าพลเอกประยุทธ์ห่วงใยประชาชนอยากให้แสดงความรักอย่างถูกต้องในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ซึ่งก็อาจจะมองว่าพลเอกประยุทธ์นั้นหยุมหยิมเกินไปนะครับอยากจะมีซีนมากเกินไปแล้วก็ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมากเกินไปนะครับดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ก็ต้องถือว่ากับรัฐบาลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับความเคลื่อนไหวของพวกรัฐบาลด้วยกันเองก็ยังมีรายงานของแรงกระเพื่อมอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้คุณมงคลกิจก็ประกาศแล้วว่าสัปดาห์หน้านั้นจะมีการยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียวอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับ คุณพิเชษฐ์สถิรวาลนะครับอดีตไทยรักไทยนะครับตั้งแต่ยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกปัจจุบันไปตั้งพรรคใหม่แล้วอยู่ยุบพรรคใหม่ของตัวเองไปอยู่พลังประชารัฐแล้วก็มาประกาศว่าจะพร้อมโหวตสวนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นทั้งหมดนี้เป็นภาวะของรัฐบาลที่ยังคนอ่อนแอเปราะบางไร้เสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็มีสัญญาณของการเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายสับสนทางการเมืองทั้งสิ้น
แต่ละประเทศนะครับการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้นำมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องหาผู้นำที่สามารถเป็นผู้นำที่ทำให้ท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง สามารถที่จะช่วยเหลือให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆให้หลุดพ้นจากเส้นแห่งความยากจน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญบ้านหลังใหม่ของผม พรรคเศรษฐกิจไทย เราต้องคำนึงถึงเรื่องปากเรื่องท้อง ของพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดิน นะครับ